เพิ่มสอง ตรงจุดกึ่งกลาง เพิ่มสอง ต่อไปเพิ่มสอง ลดสาม เพิ่มหนึ่ง เซตศูนย์ตอบค่ะ เขียนสองลงเลย ข้อต่อไปพร้อมนะคะ เก้า เพิ่มเก้า ลดหก ลดสาม เพิ่มหก เซตศูนย์ตอบค่ะ เขียนหกเลย ข้อต่อไป สี่ ลดสาม สาม ลดหนึ่ง เซตศูนย์ตอบค่ะ โอเค ข้อต่อไป หนึ่ง หก ลดหนึ่ง ลดหนึ่ง เซตศูนย์ตอบค่ะ ถูกต้อง